วันนี้ผมพามาดูที่สวยๆที่งามๆครับ1ไร่ครับ1ไร่ครับ ที่ตรงนี้นะครับ <coughs> นะฮะอยู่ในสนามกอล์ฟนะฮะ นี่1ไร่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำเป็นแปลงนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหลังแปลงนะครับด้านหลังแปลงนะฮะ นั่นก็เป็นเห็นไหมครับกำลังตีกอล์ฟอยู่ตรงนี้เป็นคัน เขาเรียกว่ากันเอาไว้ครับกันเอาไว้นะครับเป็นสนามกอล์ฟนะฮะนานเขาตีกอล์ฟอยู่นะครับ ก็จากตรงนี้ที่กั้นไปก็เป็นสนามกอล์ฟแล้วนะ กำลังตีกอล์ฟกันอยู่นะที่ตรงนี้ นะ ที่ตรงนี้1ไร่ครับ1ไร่ อ่ะให้ดู เดินไปไม่ได้นะครับรกนะ กำลังตีกอล์ฟกันอยู่ครับ เนี่ยที่ตรงนี้ครับ ก็เป็น จำนวน1ไร่ครับ1ไร่เต็มๆเลยฮะตอนนี้เราก็ทำเป็นร่องนะฮะ ปลูกกล้วยอยู่นะครับ ในสนามกอล์ฟนะฮะอ่ะ ท่านที่ชอบนะครับที่ในสนามกอล์ฟ ก็นี่เลยครับขอแนะนำได้เลยครับ สุวินทวงศ์ สุวินทวงศ์15ครับสุวินทวงศ์15นะฮะ สุวินทวงศ์15นะ ชื่อว่า วินเซอร์พาร์ค แอนด์กอล์ฟคลับโอ้จำยากเหลือเกินนะฮะอ่ะ เดี๋ยวสอบถามรายละเอียดมากันแล้วกันนะฮะที่ตรงนี้ นะครับตอนนี้กำลังจะตัดหญ้าอยู่นะครับกำลังตัดหญ้าอยู่ ไปถึงนู่นเลยฮะ จากเสาต้นนี้นะครับ นี่คือ เป็น1ไร่เลย1ไร่เลยครับอ่ะท่านที่ <coughs> เอาไปครับจะแบ่งแปลงหรือจะถมก็แล้วแต่นะครับนี่ ถมได้เลยนะฮะ นะครับ เนี่ย นะฮะ นี่นะครับ อ่ะ ก็นี่ก็คือถนนนะครับถนนทั้งหมด เนี่ย8 เมตรนะครับ8 เมตรนะครับที่จากเสาตัวนี้เลย จากเสาตัวนี้เลย นะฮะ เสาตัวนี้เลยเนี่ย แนว นี้เลยครับ แนววาง ตัดหญ้าไปเลยนะครับ แนวตัดหญ้าไปเลยนะครับยาวไปถึงนู่นเลย นะฮะก็ จำนวน1ไร่ครับจำนวน1ไร่ ที่ในนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นบ้านหรูๆทั้งนั้นเลย นะฮะบ้านหรูนะครับบ้านหรู ก็เนื้อที่4ไร่บ้าง2ไร่บ้างแล้วแต่ ครับท่านแล้วแต่บางท่านก็ ปลูกน้อยบางท่านก็ปลูกเยอะ นะ บางท่านก็ชอบหลังใหญ่หลังโตนะครับ อ่ะ นกน้อยสร้างรังแต่พอตัวแต่พอตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ครับ ถึงนู่นเลยนะครับ จำนวน1ไร่นะครับ นะฮะ ให้ดู ท่านที่ ชมแล้วสนใจที่ในสนามกอล์ฟ1ไร่นะครับ ก็โทรหาผมได้นะครับ โค้ชวัชรินทร์นะฮะโค้ชวัชรินทร์ครับ